Madame Tuang The Journey Madame Tuang The Journey วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆ มาเรียนทำครัวซองรีดมือ โรงเรียนชื่อว่า LessucresByRose นะคะ ไป แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube Madame Tuang เดี๋ยวนี้เลย ไป เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ข้างบนโรงเรียนนะคะ LessucresByRose นะคะ แล้วก็อันนี้คือครูของมาดามตวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟทอมฟิลิปค่ะ เป็นคนชาติอะไร
Well, I come from France.
Yes, you come from France, and then how long you stay in Thailand now?
I've been in Thailand now for the last 15 years.
In France, what's your experience about what you call like artisan?
Artisan boulanger.
Yes.
Yeah. Well, since I'm a kid, I'm doing a lot of bread and a lot of pastry. My whole family is in the business, so I would say I fell inside when I was very young. Well, since I can remember, I was working already in the bakery.
Oh yes. I think before, not before you can walk.
Probably, probably.
<laughs> How to do the croissant by hands.
Okay,
Let's start.
let's start. So first thing we're going to do, we're going to mix our dough.
ค่ะ ในครัวซองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลักๆเนี่ยก็คือ2ส่วน ก็คือส่วนของแป้งโดแล้วก็ส่วนของเนย เดี๋ยวต้องถามเชฟว่าคุณสมบัติของครัวซองที่ดีเนี่ยต้องเป็นไง
What makes a good croissant is basically something very flaky outside, very crispy, very flaky. When you bite in, it should fall in crumbs on your t-shirt. And also inside should be very fluffy, very light, very melting.
Okay, we go on.
Okay, let's do it. Very basic ingredients, huh? A bit of water, a bit of salt, a bit of yeast, a bit of sugar, and of course, we can go. So we start with our water.
เชฟก็จะใส่น้ำไปเลย
We put our yeast. We pour our flour, a bit of salt, and
And then sugar.
a bit of sugar, and we can start to mix. Tac.
เราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้าไปด้วยกันแล้วก็เดินเครื่องด้วยสปีดต่ำๆก่อน กลูเตนของแป้งเนี่ยมันทำงานดีที่สุดหรือยังนะคะ
All right.
วิธีเช็คก็คือเอาแป้งมาแล้วก็ค่อยๆคลี่มา ถ้าสมมติว่ามันขาดระหว่างกลางก็แสดงว่ามันยังไม่ค่อยดี พอดีหรือยัง
I think this is quite good.
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็คือสามารถที่จะดึงแล้วก็เห็นความบางของแป้งเนี่ย โดยที่แป้งไม่ขาด
Okay,
โอเค
right.
ตอนนี้ก็คือแป้งโดของเราเนี่ยได้ผสมเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้
So what we're going to do first, we try to put it a bit together.
ลักษณะเชฟของแป้งก็คือจะเก็บเอาอากาศอยู่ข้างใน
And then we cover it with plastic.
เราก็จะพักแป้งเอาไว้
Yeah.
We can do now.
Okay. So our dough has rested a few minutes. Now we're going to put it in shape before we cool it down.
นี่เราจะรีดแป้งนะคะ ให้เป็นแผ่น จัดให้เป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้ ประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า
Exactly. Up.
แล้วก็เอาแป้งเนี่ยไปเก็บตู้เย็น เพราะว่าการที่เราจะทำครัวซองเนี่ยคือการที่เรารีดแป้งกับเนยให้เขาสลับกันเป็นชั้นๆชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งกับเนยเนี่ยอุณหภูมิควรจะใกล้เคียงกัน
We keep it in the chiller about 45 minutes.
โอเค เราจะเอาแป้งไปเก็บ 45 นาทีให้แป้งเนี่ยเย็นๆก่อนช่องธรรมดาบ้าอันนี้นะคะหลังจากที่เราเอาแป้งไปเข้าตู้เย็นมาแล้วเนี่ยก็เชฟมีทำเผื่อมาดามมาอีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะรีดไปพร้อมกับเชฟค่ะ ก็จะมีแป้งโดที่เย็นแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนยนะคะ จริงๆ อันนี้เขาเรียกว่า dry butter หรือว่าจะมาเป็นแผ่นแบบนี้อย่างนี้เนยของฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวก็จะถามอีกแหละว่าเนยแบบนี้ซื้อที่ไหน เนยแบบนี้ซื้อที่ไหน เราไม่ได้ขายเนยอะตามร้านขายของเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ก็จะมีเนยแบบนี้ แล้วก็เนยฝรั่งเศสก็จะมี AOP ตามนี้ค่ะ Then we go ahead.
That's it. So our butter is very cold, very stiff. Our dough is very cold, ready. What we're going to do first, we're going to soften a bit this dry butter. To do so, we're going to beat it a bit.
เราจะทำแผ่นเนยนะคะ เรียกว่าเป็นชีสเนยชีสหรือเป็นแผ่นเนย
And this butter sheet we will fold into our dough.
ค่ะ แล้วก็เจ้าแผ่นเนยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปพับกับตัวแป้งของเราค่ะ ค่ะเอามา หลังจากที่เรารีดเนยนะคะ แล้วก็รีดแป้งให้เรียกว่าได้รูปร่างตามที่เราชอบนะคะ เราก็จะเอาเนยเนี่ยกับแป้งมาประกบกันละ แล้วเราก็จะเอาแป้งทับเข้ามาข้างๆ
Yes, little overlap. We enclose our butter properly.
โอเค ก็คือแป้งเนี่ยก็จะให้ทับเกยเข้ามาในส่วนประกบเกยขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ห้ามเนยแลบ กดให้เรียบร้อย โอเค
And from there, with our rolling pin, simply we're going to extend our dough with the butter inside.
ได้แล้ว เราก็จะค่อยๆเอาไม้กลิ้งเนี่ยกลิ้งแป้งให้ส่วนของแป้งเนี่ยค่อยๆขยายทำไมเชฟไปยาวแล้วอะทำไมเชฟไปยาวแล้วอะ
<laughs>
ค่ะ หลังจากที่เรารีดได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ How long or how thick that we
Roughly the length of your rolling pin.
โอเค ก็คือความยาวนะคะ เรารีดให้ประมาณเท่ากับความยาวของไอ้เจ้าไม้กลิ้ง
Okay.
ได้แล้วนะ
Yeah, perfect.
แล้วก็เวลาพับตัวนี้ไปครึ่งเดียว
Correct. A little fold first.
แล้วก็ตัวนี้ มา
We come and fold the top back.
ถาม ว่าทำไมต้องไม่พับครึ่งไปเลย นี่ประมาณนี้ แล้วพอพับตรงนี้ มันจะได้ center เท่านี้ เห็นปะนี่ประมาณนี้ and then
And then we will cool it down about 20 minutes again.
โอเค หลังจากนี้นะคะ เราจะไปเก็บในตู้เย็นประมาณอีก 20 นาที เราจะไม่ให้เนยมันละลาย ไป ถึงเวลาที่เราจะเอามารีด
<laughs>
อ่ะตอนนี้ทำยังไงคะเชฟตอนนี้คือแป้งเย็นมากๆอ่ะเย็น
It's very cold. You're going to have a bit of condensation, so we can use a bit of flour. Here it is.
ขอบคุณครับก็คือว่าเราต้องโรยแป้งลงไปนิดนึง
We can start to roll it out.
Which side? So
Well, we're going to work both sides, so you can start
โอ เค ก็คือว่าเราจะตอนนี้คือแป้งนี้แข็งพอสมควรแล้วก็เย็นจัดเราจะค่อยๆรีดให้มันขยายตัวออกมาเป็นแผ่นบางๆค่อยๆให้ตัวแผ่นแป้งนะคะมันบางลงเชฟ
either. <laughs>
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ง่ายกว่า
เราจะรีดนะคะจนแผ่นเนี่ยมันมีความหนาประมาณ3 มิลลิเมตรนะคะอ่ะเดี๋ยวไปพักกินน้ำก่อน
เดี๋ยวไปพักกินน้ำก่อน
Now we're ready to cut our triangles and shape our croissants.
Exercise มาเราก็มาตัดเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ขึ้นรูปครัวซองโอเคครับแล้วเราก็จะเอามาตัดเป็นรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเอาไปม้วนหรือว่าเป็นขึ้นรูปให้เป็นรูปของครัวซองค่ะตอนนี้ครัวซองของเราก็ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะเอาเข้าไปในส่วนของตู้พรูฟเพื่อให้ครัวซองเนี่ยแป้งเขาขึ้นดีดขึ้นมาก่อนที่จะเอาไปอบค่ะไปพรูฟ
Let's go.
เราจะเอาเข้าตู้พรูฟนะคะพรูฟที่อุณหภูมิประมาณ30 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความชื้นเนี่ยอยู่ที่ 90% แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ 57 เดี๋ยวเขาค่อยๆชื้นขึ้นสาเหตุที่จะต้องพรูฟเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเราเอาไปเข้าตู้เย็นจนมันเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยีสต์ต่างๆเนี่ยเขายังไม่ทำงานนะคะถ้าสมมติว่าเราไปอบโดยที่ไม่พรูฟเนี่ยครัวซองของเราก็จะแบนๆแป๊กๆอยู่อย่างนั้นการที่ยีสต์ทำงานขึ้นอีกเท่าตัวครัวซองของเราก็จะตัวโตขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเอาเข้าไปอบค่ะ แป้งโดขึ้นเต็มที่แล้ว How you notice that is alright?
Right, first guideline will be the time. So we said 2 hours, now it's been 2 hours.
2 hours, yes.
Also, we can see the increase in volume
มันใหญ่ขึ้นประมาณ
about twice bigger, a bit more than twice bigger.
2 เท่าตัวกว่าๆนะคะ
Okay, and we can start to see our layer
แล้วก็
splitting.
โอเค เห็นชั้นของเนยที่เราเขาเรียกว่าลามิเนตระหว่างเนยกับแป้งเอาไว้เนี่ย มันสามารถเห็นชั้นชัดขึ้น แล้วมันก็ดีดตัว แต่ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็จะทาไข่เป็นไข่ตีแบบเหมือนเอาไปทำไข่เจียวน่ะ แล้วเราก็จะเอามาทา
So at this stage, we need to be very gentle.
อันนี้เชฟบอกว่าเราก็ต้องทาค่อยๆ ห้ามกดไปแรง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแป้งมันยุบพร้อมแล้วเราไปอบ
Okay, that's it.
At what temperature?
So to bake those, oven 170 Celsius, around that, 15 to 20 minutes.
ไปค่ะ
Here we go.
เอาละค่ะ ตอนนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ มาเชฟจะหั่นให้ดูนะคะ ว่าตรงกลางของครัวซองของเชฟเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบไหน เอ้า please.
Okay, so our croissants are well baked. You see they're very flaky, and that's what we did with our folding. Thin layers that get very flaky and crispy in the oven. We can hear the knife,
เดี๋ยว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 เชฟ
and that's what we get.
โอ้โอ้ล่ะล่ะ
So this is called honeycomb crumb. So when you bite in, basically, you should have flakes <laughs> covering you.
Everywhere. ต้องแบบนี้ใช่ไหม
That's a real croissant.
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
Very flaky, something melting inside. <laughs> Yeah, you get the feeling now. <laughs> อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
พูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอ อ้าวเชฟ แล้วเชฟปล่อยให้พูดภาษาอังกฤษตั้งนานเนี่ย อร่อยครับ อร่อยครับ มันเบามาก แล้วก็เนยอ่ะ หอมมาก เรียกว่าละลายในปากเลย ในขณะที่ข้างนอกอ่ะ กรอบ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 แบบร่วงขนาดนี้ ข้างในอ่ะเบา แต่ว่ามันยังมีความหอมความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ข้างใน เรียกว่าเป็นครัวซองที่คุณภาพเยี่ยมมากๆค่ะ กินไม่เลิกเลยกินไม่เลิกเลย เชฟครับ ความแตกต่างระหว่างแป้ง puff pastry กับครัวซองอ่ะ มันแตกต่างกันยังไง
Puff pastry has more single fold or more double fold and no yeast, while croissant we did just a double fold, a single turn, and croissant contain yeast. That's why it can proof.
แล้วถ้าสมมุติว่าไม่อยากทำขนมปังเชฟมีแบรนด์ของตัวเองนี่เมซองชองฟิลิป
Here.
ขายที่ไหนบ้างคะ
Well, you can find our products in Villa Market and in Gourmet. We have a range of artisan French bread and artisan croissants.
เรียกว่าเป็นขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสหรือสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วก็มีครัวซองด้วย
We have some croissants as well.
โอเคค่ะ สามารถที่จะติดตามแล้วก็ลองชิมฝีมือเชฟได้นะคะ แต่ว่าใครอยากมาเรียนแล้วก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขามีสอนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ แล้วนี่นะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของโรงเรียนวันนี้ที่มาดามตวงบุกถึงโรงเรียนชื่อว่า
lessucresbyrose ค่ะ เราก็จะมีคลาสเป็นประจำนะคะเกี่ยวของหมวดของการแต่งเค้กตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งไปถึงการตกแต่งชั้นสูงนะคะแล้วก็ จะยากขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของโครงสร้าง
แต่เดี๋ยวถามก่อนดอกพวกนี้มันกินได้จริงๆใช่ไหม
ทานได้จริงค่ะทานได้จริงๆ
ต้องขอลองชิม อันนี้นะคะเป็นเรียกว่าครั้งแรกในครั้งแรกในครั้งแรกในชีวิต หักดังเปาะเลยเนี่ย มันก็หวานหวานมันก็หวานหวาน
ทานได้จริง
วันนี้นั่งเด็ดดอกไม้กิน Amazing มากเลยอ่ะ สุดยอดค่ะ Madame Tuang The Journey